สวัสดีครับ คลิปนี้ จะเป็นการรวบรวมต้นไม้ที่มีชื่อแปลกๆและไม่เป็นที่รู้จักกันมากนัก ซึ่งประกอบด้วย ไม้หลายชนิดด้วยกัน จะมีความน่าสนใจอย่างไร ไปรับชมกันเลยครับ ต้นขุนไม้หรือพญาไม้ เป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่สูง สามสิบถึงห้าสิบ เมตร เปลือกเรียบรอกออกเป็นแผ่นๆได้ ใบเรียงสลับตั้งฉากไม่มีเส้นกลางใบ เส้นใบจำนวนมากเรียงขนานกัน รูปรีแกมใบหอก แผ่นใบหนา ปลายใบแหลมโคนใบรูปลิ่ม ดอกแยกเพศต่างต้น ต้นเพศผู้ออกเป็นกลุ่มตามซอกใบ ใบสร้างไมโครสปอร์รูปหอกส่วนต้นเพศเมียจะออกดอกเดียวๆก้านยาวประมาณสองเซนติเมตร ฐานรองดอกอวบน้ำ บางครั้งมีเกล็ดประดับ ออกดอกช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์ เมล็ดมีเยื่อหุ้มสีม่วงหรือสีเหลือง เมล็ดกลม ผลสุกจะมีสีดำ สรรพคุณของต้นขุนไม้หรือพญาไม้ ใบใช้ต้มดื่มรักษาโรคปวดตามข้อตามกระดูก ผล นำมารับประทาน รากนำมาฝนผสมมะนาวดื่มและทารอบๆแผลแก้พิษงูและพิษแมลงสัตว์กัดต่อย เปลือกต้นแก้ลมวิงเวียนใจสั่นแก้ไข้หวัดแก้กำเดา ขับลมในลำไส้และแก้ธาตุพิการ ต้นจำปูน ถิ่นกำเนิดจากประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย เป็นไม้พุ่มถึงไม้ยืนต้นขนาดเล็กสูง สองถึงสี่ เมตร ใบเป็นใบเดี่ยวรูปรีแกมขอบขนาน กว้าง สี่จุดห้า ถึง เจ็ดจุดห้า เซนติเมตรยาว สิบถึงสิบเก้า เซนติเมตร ปลายใบแหลมขอบใบเรียบผิวใบเกลี้ยงเป็นมัน ดอกสีขาวนวล ด้านนอกมีสีเขียว ออกเดี่ยวตรงข้ามใบ ดอกบานกว้าง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร กลีบรองดอก สามกลีบ รูปไข่ กลีบดอกหนาแข็ง มีหกกลีบ เรียงเป็นสองชั้น ชั้นละสามกลีบ เกสรตัวผู้จำนวนมาก เรียงหนาแน่นรอบเกสรตัวเมีย ดอกมีกลิ่นหอมแรง ผลออกเป็นกลุ่ม โคนผลเรียว ส่วนปลายโตเป็นปุ่มกลม ยาวประมาณ สองจุดห้า เซนติเมตร เมล็ดสีดำ ข้อเสนอแนะ เป็นไม้ที่ต้องการความชื้นสูง แสงแดดรำไร การเจริญเติบโตค่อนข้างช้า ต้นตาลดำ เป็นไม้ยืนต้นขนาดกลางสูง สิบห้า เมตร ลำต้นสีออกดำ มีหนามแหลมขนาดใหญ่ เนื้อไม้สีดำ นิยมนำไปแกะพระ และใช้ทำเฟอร์นิเจอร์ เช่น ไม้คิ้ว ด้ามปืน หรือเครื่องรางต่างๆ ใบรูปรี รูปขอบขนาน หรือรูปไข่ ยาว สองถึงสี่ เซนติเมตร แผ่นใบมีขนสั้นนุ่มๆทั้งสองด้าน เส้นแขนงใบข้างละ สามถึงเจ็ด เส้น ก้านใบยาว ศูนย์จุดสอง ถึงหนึ่ง เซนติเมตร ดอกเพศผู้ ก้านดอกยาว สอง มิลลิเมตร กลีบเลี้ยงรูประฆัง ยาว หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร มีสี่กลีบ ดอกรูปคนโท ยาว ศูนย์จุดแปด ถึงหนึ่ง เซนติเมตร มีสี่กลีบ ดอกเพศเมียออกเดี่ยวๆ ก้านดอกยาว ห้า มิลลิเมตร เกสรเพศเมียสี่อัน ผลเป็นผลสด รูปทรงกลมแป้นสีเหลืองแกมเขียว กลีบเลี้ยงบานออกหรือพับงอกลับมีอยู่สี่กลีบ ผลเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งถึงสาม เซนติเมตร ก้านผลยาว ห้าถึงเจ็ด มิลลิเมตร ต้นทะยิง เป็นไม้สกุลมะพร้าวอีกชนิดหนึ่งที่น่าสนใจ แหล่งที่พบในไทยจะอยู่ทางอีสานใต้ เป็นไม้โตช้าทนแล้งมากๆ ประมาณ ห้า ปีจะติดผล เนื้อไม้สวยขั้นเทพไม่แพ้ชนิดใด เนื้อไม้โทนสีดำ ลายสวยมาก ไทยิงเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่ ลำต้นสีดำ ผลดิบสีเขียวเท่าหัวแม่มือ ลักษณะกลม รี มีเมล็ดข้างในคล้ายละมุด ออกผลปีละครั้ง คือช่วงดำนาหรือข้าวกำลังโต ผลสุกเปลือกผิวสีเขียว ส่วนเนื้อในสีขาว เมื่อสุกเต็มที่ผลมักหลุดร่วงหล่นลงมา นำมากินได้ เนื่องจากมีรสชาติหอมหวานอร่อย นอกจากนี้ยังเป็นที่ต้องการของตลาดไม้ประดับอีกด้วย ปัจจุบันไทยิงนับเป็นไม้หายากใกล้สูญพันธุ์ ต้นปลูเป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ถึงขนาดกลาง ลักษณะเรือนยอดโปร่ง ความสูงของต้น แปดถึงสิบ เมตร ลำต้นและกิ่งก้านเกลี้ยง เปลือกนอกเป็นสีน้ำตาลแดง แตกร่อนเป็นสะเก็ด ส่วนเปลือกในและกระพี้เป็นสีเหลืองอ่อน แก่นกลางมีสีน้ำตาลเขียว จะผลัดใบหมดก่อนผลิดอก ในประเทศไทยพบได้ตามป่าเบญจพรรณทั่วไป แถบภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคเหนือ ยกเว้นภาคใต้ ใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงสลับ ลักษณะของใบเป็นรูปรี หรือรูปหอกกลับ ปลายใบแหลม หรือมีติ่งแหลมออกมา ขอบใบเรียบ กว้าง ห้าถึงเจ็ด เซนติเมตร ยาว แปดถึงสิบห้า เซนติเมตร มีก้านใบยาว ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ใบอ่อนจะมีขนและเป็นสีเขียวอ่อนใส ส่วนใบแก่จะเป็นสีเขียวเข้ม ออกดอกเป็นช่อตามซอกใบ ยาว สองถึงสาม เซนติเมตร ดอกสีขาวนวลหรือสีเหลืองอ่อน มีกลิ่นหอม ดอกมีขนขึ้นอยู่ปลายปลาย กลีบดอกมีห้ากลีบ ดอกตูมขอบกลีบดอกจะประสานกันเป็นรูปทรงกระบอกยาว ส่วนกลีบรอง กลีบดอกเป็นรูปขอบขนานแคบๆ ด้านนอกมีขนสีน้ำตาล และแยกแผ่ออกเป็นรูปกังหันในระดับเดียวกัน ห้าถึงหก แฉก มีขนาด ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร จะออกดอกเต็มต้นหลังการผลัดใบ ดอกมีกลิ่นหอมเย็น โดยจะออกดอกในช่วงกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม ผลรูปทรงกลมหรือรูปรี ปลายผลมีกลีบรองดอกติดอยู่กลางผล เนื้อไม้ของต้นปลูมีความเหนียวและลวดลายสวยงาม จึงนิยมนำมาใช้ทำพานท้ายปืน ด้ามเครื่องมือทางการเกษตร เครื่องกลึง เครื่องประกอบเกวียน งานแกะสลัก รวมไปถึงเครื่องเรือนต่างๆ ผลกว้าง ศูนย์จุดเก้า เซนติเมตร ยาว หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร ผลอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อแก่แล้วจะเปลี่ยนเป็นสีดำ มีเมล็ดเดียวและมีเนื้อเยื่อสีแดงๆ ผลมีรสหวานอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอมรับประทานได้ โดยจะติดผลในช่วงมีนาคมถึงเมษายน ต้นส้มโอมือหรือส้มมือ เป็นผลไม้จำพวกส้มชนิดหนึ่ง พบได้ทั่วไปในภูมิภาคเขตร้อน ส้มชนิดนี้มีชื่อต่างๆกันในหลากหลายภาษา แต่โดยมากมีความหมายคล้ายคลึงกัน ว่านิ้วมือ ซึ่งหมายถึงนิ้วมือพระพุทธเจ้า นับเป็นส้มที่เก่าแก่ที่สุดชนิดหนึ่ง ส้มโอมือเป็นไม้พุ่ม มีหนามยาวแข็ง ใบประกอบรดรูปเหลือใบเดียว ขอบใบหยักฟันเลื่อย ดอกสีขาว กลิ่นหอม ผลมีรูปร่างแปลกกว่าส้มอื่นๆคือ รูปร่างเรียวยาวห้อยลงมาเป็นแฉกๆ คล้ายนิ้วมือ ขนาดใกล้เคียงกับนิ้วมือผู้ใหญ่หรือใหญ่กว่า อาจมีความยาวได้ถึง สิบสอง นิ้ว เมื่อผลสุกมีสีเหลืองสด เปลือกหนา คล้ายฟองน้ำ เนื้อแห้งไม่ชุ่มน้ำ มีกลิ่นหอมคล้ายมะนาว ส่วนใหญ่นิยมนำมาทำเป็นยาดมส้มโอมือ เครื่องหอม ผสมน้ำยาทำความสะอาด ไม่ใช้ผลรับประทาน แต่อาจนำเปลือกมาใช้ผสมอาหารได้